เนาะ เอ้ย อุ้ย ตาย มันสิลงเอาบ่เนาะ นั่นขึ้นมาว่า เห็นปลาอยู่ เห็นแต่หาง เอ้า โอ้ ทรงใหญ่เติบอยู่ตัวละ เห็นแต่หาง มา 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 เอามาอยู่ มา อุ้ย อยู่ ติดอีกแล้ว เอาเสียเสียเอาได้ละ เอามาแล้ว มาแล้ว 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 ตาย คือลงลึกคักแท้ แล้วก็บาดเลย ตาย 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 โอ้ ได้แล้ว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่ซิดเบ็ด ทั้งเบ็ดทั้งปืน พาพ่อพี่น้องไปยิงปลาคือเก่า มื้อนี้ไปหมายใหม่ สิไปหมายทางบ้านขี้เหล็ก เขาเอิ้นว่าห้วยเขมร เป็นหมายยิงปลาค่อ ยิงปลาช่อน เพื่อทำยูทูบให้พ่อพี่น้องเบิ่งนะครับ ยูทูบของพ่อใหญ่ซิดเบ็ดเนี่ยเป็นยูทูบเพื่อความบันเทิงและความสาระ ให้พวกเขาได้เบิ่งได้ชมกัน ผู้เฒ่าผู้โอ เบิ่งแล้วก็ลืมคาว ผู้บ่าวผู้สาว เบิ่งแล้วลืมชู้ เด็กน้อยเบิ่งแล้วฮู้ เซาดื้อเซามึน แล้วเวลาผู้เข้าไปเบิ่งยูทูบพ่อใหญ่ซิดเบ็ดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ซิดเบ็ด ไปเบิ่งกันว่าพ่อใหญ่ซิดเบ็ดมื้อนี้สิหมานหรือบ่หมาน ไปเลยครับ โอ้ ถนนหนทาง หมายนี่เป็นห้วยเขมร ทางเพิ่งเฮ็ดแล้วใหม่ๆ งามหลาย ทางเส้นนี้เป็นทางระหว่างบ้านโนนเขืองสิไปบ้านขี้เหล็ก ห้วยเขมรช่วงนี้แหละ ของทางใหม่ๆ <coughs> นี่ช่วงหนึ่ง แต่ช่วงนี้เขาตึกแหน้ำขุ่นเบิดแล้ว ช่วงเขาสิลงได้ก็คือจะเป็นช่วงนี้ เนี่ย ช่วงน้ำใสๆ อยู่ มีวัยรุ่นมันมาตกปลา เพิ่นว่าเพิ่นหมานแล้ว เฮาก็สิลงหม่องนี่แหละ เฮาเคยเห็นปลาอยู่เนี่ย หมายตัวนี้มันจะมีปลานิล ปลานิลตัวใหญ่เด้ ปลานิลระดับรุ่นโลนี่แหละ สวยงาม ว่าสินั่งอยู่พุ่มไม้นี่ อยู่เงาไม้นี่ ยิงลงไปนี่ แต่ว่าช่วงยิงคือไกลแท้เนาะ หรือสิไปนั่งยืนอยู่พุ่มตาลบ่ ในช่วงหญ้าย่อมๆ นั่น เห็นปลาอยู่ประจำเลย มาบ่ได้ยิง แล้วเบิ่ง น่าจะได้มานั่งอยู่พุ่มนี่แหละ นั่งอยู่พุ่มนี่ ยิงลงหั่น ระยะยิงประมาณ 3 เมตรนี่แหละ อ้าว พาเบิ่งผลงาน โอ้ ยิงแล้ว ว้าย ตาย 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 มาพอ 5 นาที ได้ยิงเลย โอ้โห อันนี้ต้องคากอบัว เอาได้บ่เนาะ พี่น้องเอ้ย ยิงบ่ได้ถ่ายเด้อ เพราะมันเป็นอัน iPad iPad มันอัน <coughs> เป็นใหญ่เถอะทะแน่นะ คากอบัว เอาได้บ่เนาะ เนาะ เอ้ย อุ้ย ตาย มันสิลงเอาบ่เนาะ นั่นขึ้นมาว่า เห็นปลาอยู่ เห็นแต่หาง เอ้า โอ้ ทรงใหญ่เติบอยู่ตัวละ เห็นแต่หาง มา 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 เอามาอยู่ มา อุ้ย อยู่ ติดอีกแล้ว เอ้ย เสียเสียเอาได้ละ เอามาแล้ว มาแล้ว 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 ตาย คือลงลึกคักแท้ แล้วก็บาดนะ ตาย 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 โอ้ ได้ละ เข้าก้านคอนะ แม่นบ่ ก้านคอเลย โอ้ เกือบโล เฮ้ย เข้าเต็มๆ แม่นบ่ เอาพี่น้อง อันนี้หมายบ้านขี้เหล็ก ฝายห้วยเขมร มาพ้อพรานยิงปลา เพิ่นยิงปลาโดมา โอ้ คือใสงามดีเนาะ ยิงได้อยู่หม่องใดนี่
นี่ครับ นี่
โค้งนี่วะ
ครับ
เพิ่นได้มาสองตัว พ่อใหญ่ยิงปลาได้ตัวหนึ่งอยู่ท้ายเพิ่น ได้ปลาค่อกับตัวละโลอยู่ดอก คือปลาตัวบ่ถึงโลก็ได้หน่อย เอ้า ปลาโดตัวนี้งาม
งาม สีงาม
สีงาม พรานยิงปลาเนี่ย ปืนเพิ่นเฮ็ดเอาเอง เห็นบ่พี่น้อง ปืนเฮ็ดเอาเอง ช่างมันจะช่างเฮ็ดเอาเอง เอ้า ขอโทษขออภัย อันออกยูทูบเด้อ อันพรานยิงปลาชื่อว่าไหน
ชื่อสมพานครับ
สมพานอยู่บ้านไหน
อยู่หนองแวงนี่ครับ
พรานบ้านหนองแวงเนาะ นี่ หาปูหาปลาพ้อกันทักทายกันจังซี่ล่ะ เพิ่นก็หมาน พ่อใหญ่ซีซิดเบ็ดก็ว่ามาหากับข้าวแลงก็หมานนี่นั่นแหละ <laughs> ได้ปลาค่อ เนี่ยบางทีล่ะพี่น้อง น้ำงามงาม น้ำใส สมัยตะกี้ก็มาซิดอันเบ็ดตะกร้อแถวนี้แล้วได้กันปลาไอ้ที่ซกตัวละ4 โล 5 โล
มือมันอึดนะครับ
เออ ปลาตะเพียนก็มีแต่รุ่นโล 2 โลได้แถวนี้ พานหยังก็ ชื่อหยังก็พาน สมพาน เออ พานสมพาน บ้านหนองแวง ชาตะเราให้เฮานี่แหละครับ เป็นจั่งใดอันทางหนองเสียวโพง บ่ได้ไปเบิ่งบ่
บ่ครับ บ่ได้ไปทางพุ้น มันไกลโพดเลยบ่ไป
เอ้า บ้านหนองแวงมันไกลบ่ หาว่าไร โอ้ บ้านอีหยังก็ บ้านหนองเสียว
หนองเสียวไกล
บ่ บ่ บ่
ก็เพราะมันไกลกับบ้านหนองพุกเนี่ยครับ
บ่
แต่ว่ามันจั่งใดล่ะ บ่เคยไปทางพุ้น
วันมันบ่แม่นแก้วเฮาไป
แม่นครับ
หลังจากได้ปลาค่อตัวหนึ่ง เฮาก็ยับมานี่ ยับมาประมาณจัก 100 เมตร หม่องนี้ก็มันๆ ยับมาก็มาพ้อปลานิลตัวหนึ่ง อยู่ใกล้ๆ นี่ล่ะ มันละวืดหนีทันที โอ้ ปลานิล แสดงว่าปลามันแคะคนหลายนะ <coughs> แทนที่สิแถวได้ยกปืนจักบาด เห็นเฮาละวืดบาดเดียว อ้าว มันต้องขึ้นอีกละ มันบ่หนีไปไสดอก นี่ได้อยู่ใกล้ๆ นี่เนี่ย อยู่ปลายหญ้านี่ เฮาย่างเข้ามาพุ่มนี่ เอาฮอดก็วืดไปเลย มันต้องพ้อ ใจเย็นๆ มันบ่ไปไสดอก พ้อบ่พ้อมื้อนี้ มื้อใหม่ก็สิมาจอบเอาคือเก่า เป็นลักษณะนั้นคือไปยิงปลาเนี่ย มื้อนี้พ้อปลาหม่องนี้บ่ได้ มื้อใหม่มาก็มาอยู่หม่องเก่าก็พ้อคือเก่า เสร็จ บ่เหลือ มาเที่ยวใหม่ก็มาแบบย่องๆ หลบๆ ลี้ๆ ดีๆ แน่ ตายเฮาคือเก่าแหละ <coughs> ช่วงนี้ก็ได้เวลา 4 โมงแลงแล้ว เวลามาหายิงปลาก็เวลามีหน่อยนิดเดียว ได้ตัวหนึ่ง พอได้เฮ็ดกับข้าวแลง สำหรับมื้อนี้ คลิปนี้ก็จะขอถือโอกาสลาพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้มาพ้อพรานสิบเบ็ด เพิ่นก็ บักหลาอยู่บ้านไหน
อยู่ลุงพุงนี่แหละครับ
ห่วย อยู่คุ้มไหนเฮาก็บ่เห็น
อยู่หลังตลาดครับ
มา เอาบ้านเฮาก็อยู่หลังตลาดนี่กันจ้ะ ครับ เราอยู่บ้านลุงพุก บ้านอยู่หลังตลาด แถวๆ เดียว โซนเดียวกัน
บ้านมาอยู่แถวไหนครับ
อยู่ บ้านคือปิดบ่ได้